เหมือนที่เห็นทุกวันเนี่ยแหละ ทำไมคนถึงฆ่าสัตว์ ก็เป็นอาหารนะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
สัตว์มันก็ไม่ได้เกิดมาเป็นอาหารมนุษย์
<chuckles>
จริงไหม
ครับ
เออลองมาถามมาดิ
อ๋อ
<laughs> มันก็บอกกูไม่ได้เกิดมาให้มึงกินนะ
อ๋อ
แต่มึงติดกูเองนะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เราไปติดมัน ถามว่าฆ่ามันมันอาฆาตไหม อาฆาต แน่นอนแหละ บางตัวยังน้ำตาไหลเลยจะ สัตว์ใหญ่ๆนะมันเห็นมันรู้
ครับ
มันฟังรู้เรื่องด้วยเพราะมันเคยเกิดเป็นมนุษย์ <coughs> หลวงพ่อท่านถึงบอกว่าเวลาเองกินเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเองก็เป็นพวกกับมันแหละ
มีส่วนด้วย
เพราะเองแผลมัน
ครับ อืม
แผลสัตว์ที่เองกินนะแผลบ่อยๆในอนาคตเองกินอะไรทำอะไรเองก็จะแพ้
แผ่ยังไงครับหลวงตาขั้นตอนเอาง่าย
ก็นึกถึงหลวงปู่นึกถึงจักรพรรดินะ นึกถึงบุญในโลกนะมาที่เราแล้วก็แผ่มัน
ๆครับ
เรามีรูปมีนามเนี่ย
อ๋อ
มันก็แผ่ไป
บางคนคิดว่าต้องนั่งสวดสัพเพสามจบก่อนกินข้าว
ไปนะตัว ไปในรูปของมันเลยนะ
ครับ
เนี่ยชิ้นส่วนมันนะ
อ๋อ
<laughs> ไม่รู้หมูก็คือหมูแหละ
ครับ
อาจจะ พอแผ่ปั๊บมันจะรู้นะหมูตัวนี้โอ้ยังไม่ได้โตเลย ยังเด็กอยู่นะหมูตัวนี้อ้วนประมาณเนี้ย
<chuckles> อ๋อ
อ้าวก็ถูกแล้วทุก
ครับ อืม อย่างนี้ขนาดเรากินไปเราสวดบทสัพเพไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะ
ถูกฮะ
อ๋อ
ให้เขาโมทนาบุญกับเราตลอดชีวิตนะ
ครับ
ของเราต่อไปก็ได้
อืม อย่างถ้าเกิดกรณีคนที่เขามีอาชีพที่จำเป็นต้องฆ่าพวกนี้ครับหลวงตาอย่างเช่นฆ่าไก่ฆ่าเป็ดเป็นอาชีพไงครับ
จำเป็นเนี่ยมันจำเป็นมันก็ อาฆาตอยู่แล้ว
อืม
เศษของกรรมก็คือป่วย
ครับ
เศษของกรรมที่จะรับนี่คือป่วย
อืม
ป่วยเนาะป่วยไม่หยุด
ครับ
ถ้าทำบ่อยนะ
แต่ถ้าเรารู้วิธีการแผ่หรือว่าให้เขามาเอาบุญกับเราอันนี้มันจะเบาพอช่วยได้นิดนึงไหม
หนักก็เบาเบาก็หาย ระยะเวลาของกรรม
ครับ
มันเบา มันสั้นมันก็หายเร็ว
อ๋อ
มันยาวตลอดชีวิตหลายภพชาติมันก็ ยาวหน่อยประมาณ
ครับ อืม แล้วอย่างนี้อย่างคนที่ฆ่ากันเนี่ยครับหลวงตา
คนที่ฆ่ากันที่จองเวร แบบไม่
อาฆาตแค้นกันจริง
อาฆาตไม่นั่นเนี่ยคือ ผัวเมีย
ๆอ๋อ
ญาติ
ครับ
คนที่ฆ่ากันโดยอารมณ์ฉุนเฉียวหมายถึงว่ากินเหล้าเมาแล้วฆ่ากันเนี่ย
แบบ เมา อาครับ
อันนี้เวลาแผ่มันรู้ฮะ
ครับ
ไม่ได้มีเจตนาในการฆ่า เข้าใจไหม อย่างนี้ มันโกรธอย่างผัวเมียกันเนี่ยอยู่ทุกวันบันทึกทุกวันโกรธก็บันทึกทุกวันนะโกรธนานๆเข้านานๆเข้านานๆเข้าเป็นความอาฆาต
อืม
มันก็เป็นการฆ่าไง
อืม
นี่เป็นการฆ่าแบบมันรู้เนี่ย อารมณ์ <laughs> ใช่ไหม
ครับ
เออแผ่ไม่ไป
แผ่ยาก
ยากมากนะฮะ มากสุดๆเลยฮะ
อืม
เคยเคยเจอฮะ สมัยฝึกใหม่ๆก็เจอนะ ใช้เวลาเป็นหลายชั่วโมงนะ
อย่างทำไมคนที่ผูกพันกันมากพอไปทำร้ายกันมันถึงเป็นแรงอาฆาตเนี่ยครับหลวงตา
ทั้งรัก ทั้งฆ่านะ ทั้งรักทั้งโกรธทั้งเกลียดทั้งอาฆาตนะ
อืม
อย่าลืมคนเราเนี่ย โกรธกันนิดโกรธบ่อยๆเนี่ย สำคัญนะ
ครับ
โกรธบ่อยๆเนี่ยเกิดการอาฆาตนะ
โอ้
อาฆาตยังไม่พอนะถ้าอาฆาตแล้วมีการอธิษฐานด้วยแช่งด้วยนะ
โอ้โฮแช่งจองเวรกันไปอีก
ถูก จองเวรจองกรรมไป
อ๋อ
โอ้เรามักจะได้ยินบ่อยๆ
ครับ
เห็นบ่อยๆไหม
อืม
กูจะจองเวรจองกรรมไปกับมึงทุกภพทุกชาติไปโอ้โหยาวไกลเลยท่านนะ
ครับ แล้วอย่างเรื่องการหึงหวงนะครับหลวงตาที่เราเห็นตามข่าวการหึงหวงแล้วก็มักจะไปตามทำร้ายจนถึงฆ่าแกล้งกันเนี่ยครับ
ถูกฮะ
โอ้
ส่วนหนึ่งมาจากกรรมในอดีตส่วนหนึ่งปัจจุบันกรรม ต้องการทรัพย์ ถืออารมณ์ชั่ววูบอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
ต้องการอะไรสักอย่างอะไรนะ
อืม แล้วเราจะมีความรักยังไงไม่ให้เกิดเรื่องราวพวกนี้ครับหลวงตา
ยากฮะ ต้องฝึกฮะ ยากนะพูดถึง
อืม
เพราะมนุษย์มันมีเยอะ
ครับ
มีทั้งคนรักมีทั้งคนไม่รักใช่ไหม
อืม
อืม คนที่ไม่รักเราคนที่ไม่ค่อยชอบเราเนี่ย พิจารณาแล้ว มันคล้ายๆกับคนที่เขาไม่ชอบกับเรา
อืม
ก็นะคล้ายหน้าหน้ามนุษย์นี่ก็จะคล้ายๆกัน
ครับ
มนุษย์เนี่ย <laughs> อาจจะมาเหมือน ตุ๊ มีแฟนเมื่อก่อนนะเมื่อสิบปีที่แล้วมาเจอคน คล้ายๆเนี่ย
อ๋อ
มันยังตกใจเลยใช่ไหมเอออย่างนั้นอ่ะ
ครับครับ <chuckles>
คำเหมือนกันคล้ายๆกัน
โอ
มัน้ความความอาฆาตเนี่ยมันก็คล้ายๆกันลักษณะนั้นแหละ
ครับ อืม